รื่องอบผ้าอัตโนมัติพกพา อันนี้เป็นของ Alectric พกพาสะดวกไปอบที่ไหนก็ได้ แถมอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยก็ประกอบง่ายมากๆเลยครับ ซึ่งวัสดุเนี่ยสามารถทนความร้อนได้สูง อันนี้ประกอบโครงเสร็จแล้วเราก็มาใส่ผ้าคลุมกันเลยนะครับ ผ้าคลุมที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยสามารถถอดมาซักทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยนะ เอาละครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ดูไปดูมามันก็เหมือนตู้เสื้อผ้าเหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งดีไซน์ที่เขาทำมาเนี่ยก็ประหยัดพื้นที่มากๆเลยนะครับ พอประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เอาผ้าหมาดๆใส่เข้าไปได้เลยนะ เอาจริงๆแล้วมันดูเล็กนะ แต่ว่ามันสามารถใส่ผ้าได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วด้านล่างก็สามารถวางรองเท้าได้อีกด้วยนะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กแล้วเราก็สามารถตั้งเวลาได้เลยนะ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากตั้งเวลา เราก็สามารถบิดลูกศรมาที่ปุ่ม on เพื่อเปิดการทำงานไว้ตลอดเวลาได้ ส่วนใครที่ตั้งเวลาก็หมุนมาทางขวามือตามเข็มนาฬิกานะครับ ซึ่งสามารถอบผ้าได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที แล้วบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ใช้เวลาวอร์มเครื่องเพียง สาม วินาทีเท่านั้น
คือต้องยอมรับจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับว่า เกาหลีใต้เขาก็ต้องการแรงงานจากเรา ไม่ใช่แค่เราต้องการแรงงานจากประเทศเขาเท่านั้น นะ เพียงแต่ว่า ถ้าจะเปิดหมดเลย มันก็จะทะลักเข้าไปกันเยอะจริงๆทะลักเข้าไปกันจนเขาไม่สามารถที่จะรองรับได้อย่างเช่น คุณผู้ชม
เราก็เห็นว่าครีมสุรพลลักษณะคล้ายๆเหมือนจะทำร้ายร่างกายนางสาวกนิกาผู้ตายค่ะ